ใหม่ดาวิกาชี้แจงหลังโพสต์ชวนจิ้นจนเจอทัวร์ลงไม่รับจบให้ใครคงสะใจทุกคนแล้ว ในวงการบันเทิงไทยเมื่อชื่อของใหม่ดาวิกาถูกพูดถึงก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเพราะเธอคือหนึ่งในนักแสดงหญิงที่ได้รับความนิยมสูงสุดและมีแฟนคลับที่รักและติดตามผลงานอย่างเหนียวแน่นแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ดราม่าขึ้นก็ทำให้สาวใหม่ต้องเจอกับสถานการณ์ที่ท้าทายอย่างไม่น่าเชื่อโดยเฉพาะในช่วงนี้หลังจากโพสต์ข้อความที่หลายคนมองว่าอาจจะไม่เหมาะสมในเวลาที่กระแสดราม่ากำลังรุนแรงอยู่ดราม่าครั้งนี้เริ่มต้นจากการที่ใหม่ดาวิกาได้โพสต์ข้อความผ่าน X Twitter ส่วนตัวว่ายังมีเรือนี้อยู่ไหมจะถ้ามีกดรีหน่อยเดี๋ยวแม่จะมีเซอร์ไพรส์จินดาตันหยงซึ่งการโพสต์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ละครแม่หยัวกำลังถูกวิจารณ์อย่างหนักในประเด็นการทารุณกรรมสัตว์ในการถ่ายทำและการแสดงที่ดูไม่เหมาะสมกับผู้ชมที่อ่อนไหวกับการใช้สัตว์ร่วมแสดงในฉากที่ไม่สมควร โพสต์ของใหม่ดาวิกาทำให้เกิดความตึงเครียดอย่างมากในโลกออนไลน์โดยเฉพาะจากชาวเน็ตที่รู้สึกผิดหวังกับท่าทีของเธอหลายคนมองว่าใหม่ไม่ได้แสดงความเห็นหรือแสดงท่าทีอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในละครเลยและเมื่อกระแสดราม่าพุ่งแรงถึงขีดสุดใหม่ก็ได้ลบโพสต์นั้นออกจากบัญชีของเธออย่างรวดเร็วแต่ก็ยังไม่วายที่จะโดนวิจารณ์จากชาวเน็ตมากมายที่กล่าวว่าเธอเพียงแค่พยายามหลีกเลี่ยงการรับผิดชอบในเรื่องที่เกิดขึ้น ในช่วงเวลาที่ดราม่ากำลังรุนแรงใหม่ดาวิกาจึงตัดสินใจออกมาชี้แจงผ่าน X โดยการโพสต์ข้อความชี้แจงถึง4ข้อความเพื่อชี้แจงถึงเจตนารมณ์ของเธอและเปิดเผยมุมมองของตัวเองในเรื่องนี้ 1. ข้อความแรกใหม่รอให้ทางผู้ใหญ่ออกมาพูดค่ะเพราะใหม่ไม่รู้รายละเอียดในการถ่ายทำมีหลายคนต้องการให้ออกมาแสดงความคิดเห็นใหม่เข้าใจนะแต่ถ้าคนที่ตามใหม่จะรู้อยู่แล้วว่าใหม่เลี้ยงสัตว์มาทั้งชีวิตใหม่ไม่มีทางเห็นด้วยกับการทรมานสัตว์แน่นอน แต่ในส่วนนี้ต้องรอทางทีมออกมาอธิบาย ส่วนตัวใหม่ไม่ดูหนังหรือคลิปหมาแมวแบบนี้ค่ะสงสารสัตว์จากใจทาสหมาค่ะ ข้อความนี้เป็นการยืนยันว่าใหม่ไม่เห็นด้วยกับการทารุณกรรมสัตว์และเธอมีความรักและเคารพสัตว์เสมอโดยเฉพาะการที่เธอเลี้ยงสัตว์มาตลอดชีวิต อีกทั้งยังบอกว่าตัวเธอเองไม่ดูหรือเข้าร่วมในการผลิตเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการทำร้ายสัตว์ แต่ในกรณีนี้เธอไม่ได้ทราบรายละเอียดการถ่ายทำจึงต้องรอคำชี้แจงจากทีมงาน 2. ข้อความที่ 2 ขออธิบายเรื่องทวิตของใหม่ที่เป็นประเด็นนะคะใหม่ทวิตตอนที่ยังไม่มีแฮชแท็กแบนเกิดขึ้นค่ะที่ใหม่อยากพูดเพราะเห็นว่าตอนนี้มีคนเอาใหม่ไปแขวนด่าเรื่องนี้อยู่ค่ะขอบคุณสำหรับคนที่เข้าใจนะคะ ใหม่ได้ชี้แจงว่าโพสต์ที่เธอทวิตออกไปเกิดขึ้นก่อนที่แฮชแท็กแบนแม่หยัวจะกลายเป็นกระแสและเธอไม่ได้มีเจตนาใดๆที่จะสร้างความเสียหายหรือแสดงความคิดเห็นในทางที่ไม่เหมาะสมเพียงแค่ต้องการสื่อสารในแบบของเธอ 3. ข้อความที่ 3 มีหลายคนถามใหม่ว่าอยากให้ถอดซีรีส์เรื่องนี้ออกไหม ถ้าในมุมใหม่นะคะใหม่เป็นนักแสดงและใหม่ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ที่สุดใหม่ไม่อยากให้ถอดค่ะ เพราะใหม่หวังว่าทุกคนจะได้ดูเรื่องนี้จนจบแต่ทั้งนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจของทุกฝ่ายค่ะนักแสดงไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ในเมื่อไม่มีใครออกมาชี้แจงในส่วนของนักแสดงใหม่ขออนุญาตปกป้องตัวเองนะคะ ในข้อความนี้ใหม่ดาวิกาได้ตอบคำถามเกี่ยวกับการที่หลายคนต้องการให้ถอดซีรีส์ออกจากการแพร่ภาพ โดยเธอบอกว่าในฐานะนักแสดงเธอได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่และไม่อยากให้ซีรีส์ถูกถอดออกแต่ก็เคารพการตัดสินใจของทุกฝ่าย 4. ข้อความที่ 4 ขอบคุณทุกคนที่ยังเปิดใจฟังในส่วนของใหม่นะคะแต่ขอโทษถ้าบางคำอาจจะขยายความไม่มากพอใหม่พิมพ์ด้วยความรวดเร็วมากๆค่ะถ้าไม่ถูกใจใครขอโทษณที่นี้ด้วยนะคะใหม่อาจจะทวิตหลายอันหน่อยนะคะ สุดท้ายใหม่ได้ขอโทษหากคำชี้แจงของเธอไม่ครบถ้วนหรือไม่สามารถเข้าใจได้ในบางประเด็นและยืนยันว่าเธอทำการพิมพ์ข้อความด้วยความรวดเร็วในช่วงที่กำลังเผชิญกับกระแสดราม่า นอกจากนี้ใหม่ดาวิกายังได้ตอบกลับความคิดเห็นของผู้คนที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เธอว่าไม่อยากรับจบอีกแล้วค่ะและใหม่รับจบสะใจทุกคนค่ะซึ่งทำให้หลายคนรู้สึกว่าเธอไม่ยอมให้สถานการณ์นี้จบลงง่ายๆและพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่าย ความจริงแล้วดราม่าครั้งนี้ไม่ได้เพียงแต่สะท้อนถึงความคิดเห็นที่แตกต่างกันในสังคมออนไลน์เกี่ยวกับการใช้สัตว์ในการถ่ายทำแต่ยังเป็นบททดสอบที่สำคัญสำหรับใหม่ดาวิกาในการจัดการกับสถานการณ์ที่มีทั้งผู้สนับสนุนและผู้วิจารณ์อย่างรุนแรงแต่อย่างไรก็ตามใหม่ก็ได้แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการเคลียร์สถานการณ์นี้ด้วยความตรงไปตรงมาและความรับผิดชอบที่เธอมีต่อแฟนๆที่ติดตามผลงานของเธอ